น้องที่มานั่งคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้เธอถูกสามีแก๊สไลท์มาตลอดหลายเดือนพูดจาปั่นหัวลดทอนคุณค่าของน้องสารพัดทะเลาะกันกี่ครั้งก็ขอหย่าจนน้องรู้สึกแย่กับตัวเองและยอมหย่ากับเขาในที่สุด
เราเพิ่งมารู้ว่า ตอนนั้นน่ะเราโดน gaslighting
อืม
คือเขาท้าหย่าตลอดถ้าเธอเป็นอย่างเงี้ยเธอไปหย่ากับฉันก่อน
ค่ะ
แล้วเธอจะไปไหนก็ไป
อืม
เขาไม่เคยชื่นชมเรา
อืม
ในสิ่งที่เราเป็นคือเขาพูดมาคำหนึ่งว่าเธอเป็นผู้หญิงประเภทไหนผู้ชายเขาอยากจะหย่าขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
เธอยังไม่ไปหย่าเธอมีศักดิ์ศรีหรือเปล่า
โอ้โห มาวันนี้น้องเพิ่งรู้ความจริงค่ะว่าสาเหตุของการเร่งหย่าครั้งนี้เป็นเพราะเขาพลาดไปทำเด็กฝึกงานท้องเลยต้องไปรับผิดชอบชีวิตเด็กคนนั้น
เรารู้แล้วว่า เขาไม่ได้เลือกเรา
อืม
เขาเลือกที่จะรับผิดชอบลูกของเขาแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้คือเด็กฝึกงานที่แอบกิ๊กกิ๊กกักกักกันเป็นชู้กันมาประมาณ3
ค่ะค่ะ
ปีอย่างเงี้ยตอนนั้นหนูแบบมันโลกมันพังเลยอะมันเจ็บมาก
อืม เรื่องราวของเธอจะเป็นยังไงเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะมาเจอกันพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรมาเล่าให้ฟังคะวันนี้
ค่ะก็มีประสบการณ์ที่อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆที่
อืม ค่ะ
แต่งงานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ว่าก่อนที่เราจะหย่ากับใครอะไรเงี้ยก็ต้องตรวจสอบให้ดี
เดี๋ยวนะส่วนใหญ่ว่าบอกก่อนจะจดทะเบียนสมรสกับใครเราต้องดู
ใช่ค่ะ
ก่อนจะแต่งงานกับใครต้องดูให้ดี
ให้ดี
ใช่ค่ะ
อันนี้บอกก่อนจะหย่ากับใครต้องดูให้ดี
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะก็ ประสบการณ์ของตัวเองค่ะก็คบกับสามีมาประมาณ10 ปี
อืม
ค่ะก็อยู่กินกันประมาณ5 ปี
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็แต่งงานอีก5 ปีก็รวมเป็น10 ปี
อืมค่ะ
นะคะทีนี้ช่วงจังหวะที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ มันจะเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่ประมาณปีที่7
อืม
หลังจากแต่งงานได้2 ปี
ค่ะค่ะ
ค่ะคือช่วงนั้นอ่ะเราก่อนหน้าที่เราจะแต่งงานกันนะคะเราทำงานที่เดียวกัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ลาออกแล้วก็มาทำอีกที่หนึ่งแต่เป็นในวงการเดียวกัน
ค่ะ อืม
ซึ่ง เพื่อนๆหรือว่าทางหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มางานแต่งเราอ่ะก็จะเป็นคนในแวดวง
นั่นหมายความว่าก่อนหน้านั้นที่ผ่านมาไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันในลักษณะไหนก็ตามทุกอย่างโอเคดีหมดเลย
ทุกอย่างโอเคค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะยิ่งก่อนที่เราจะแต่งเนี่ยก็คือดีมาก ดีมากๆก็เราก็พยายามปรับตัว
อืม
ค่ะ
จากที่ไม่เคยทำกับข้าวก็ทำกับข้าวให้สามีทานเราก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสามีคนนี้ค่ะ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้หลังแต่งงานได้สัก2 ปีเนี่ย เราเริ่มรู้สึกว่าพฤติกรรมเขาแบบเปลี่ยนไป
ที่เห็นชัดๆของความเปลี่ยนไปคืออะไรอะคะ
ทะเลาะกันค่ะ
อืม
ทะเลาะกันแล้วก็เวลา เราเพิ่งมารู้ว่า ตอนนั้นอ่ะเราโดน gaslighting
อืม
แต่ตอนนั้นเราไม่เคยทราบคำว่า
ค่ะ
gaslighting อ่ะ meaning มันคืออะไร
อืม
เรามาทราบตอนหลังหย่า
อ๋อ
ว่าที่เราโดนมาในปีที่7อ่ะที่แบบมันเริ่มมาเรื่อยๆอะค่ะหนึ่งเลยคือเขาไม่เคยชื่นชมเรา
อืม
ในสิ่งที่เราเป็นคือหนูว่าก็ทำงานที่เป็นแบบฝึกอบรมอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ
ค่ะ อืมๆ
เราก็เป็นคนที่ดูแบบเรื่อง personality ของพนักงานด้วย
อืมๆ ค่ะๆ
ก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบเราอะก็คือจะต้องดูดีการแต่งกายหรือว่า
อืมๆๆ
ภาพรวมทั้งหมดอะไรเงี้ยซึ่ง
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเขาไม่เคยแบบชื่นชมในสิ่งที่เราเป็นเลยทั้งที่เราอะทำงานทั้งนอกบ้านแล้วทำงานทั้งในบ้าน
อืม
ควบคู่กันไป
ค่ะๆ
แล้วก็เราไม่เคยแบบไม่เคยใช้เงินหมายถึงว่าแยกกระเป๋ากันอะคือไม่เคยแบบ เป็นภาระใช่ค่ะใช่เพราะว่าเราก็แบบมีงานทำอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องพึ่งพาสามีอืมๆค่ะ ค่ะๆ
หลังจากนั้นปุ๊บคือมันทะเลาะกันหนักมากค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดคือจนหนีไปบวช
อืม
คือตัวหนูว่าหนีไปพอดีเพื่อนก็ชวนไปปฏิบัติธรรม
การทะเลาะกันในตอนนั้น
ค่ะ
มักทะเลาะกันเรื่องอะไรคะ
มันเป็นเรื่องจุกจิกอะค่ะเช่นแบบ ทำไมเธอแบบไม่ยอมเก็บบ้าน
อืม
ทำไมบ้านรก
ค่ะ
ทำไมแบบ หลายอย่างอะค่ะ
ไอ้ตอนที่เรารู้สึกว่ามันต้องทะเลาะกันมันมีสักนิดไหมที่เรารู้สึกว่าหรือเราเองก็ชอบเอาชนะ
ก็อาจจะมีด้วยเพราะว่าเราแค่รู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ยเราแบบเราทำงานทั้งนอกบ้านและในบ้านอะคือ
อืมๆๆ
ทำไมแบบอะไรเล็กๆน้อยๆอะถึงแบบจ้องจับผิดเรา
อืม
ทำไมถึงแบบว่าบางทีแบบเราอยากไปข้างนอกเงี้ยเขาก็จะรู้สึกแบบหลังๆที่มันเกิดปัญหาเขาจะไม่
ค่ะ
enjoy เลยแล้วก็เหมือนจะแบบมีห้ามแบบว่าไม่ให้อะไม่เริ่มแบบไม่ให้ลงรูปคู่ทางโซเชียล
แล้วเวลาทะเลาะกันมันจะจบลงยังไงอะคะ
จะจบลงที่ไม่เคลียร์กัน
แยกย้าย
อืม อืม
แยกย้าย คือเขาจะพยายามบอกว่าในสิ่งที่เขาต้องการน่ะเขาอยากได้นั่นอยากได้นี่มากๆเลยอะ แต่ ในเวลาที่เราต้องการบ้างอะเขากลับให้เราไม่ได้
อืม
อย่างเช่นแบบในเรื่องของเวลา
ค่ะ อืม
หรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะหนูรู้สึกว่า7 ปีที่ผ่านมา หนูไม่เคยรู้สึกเลยว่าเขารักเรามากกว่าที่เรารักเขา
เราไม่เคยรู้สึกถึงการเป็นที่รัก
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วมันก็เจ็บเนาะเอาจริงต่อให้เป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้พี่ว่าด้วยบุคลิกของน้องอะคือคนแข็งแกร่งคนหนึ่งผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้รับการดูแล แต่พอเขาเองก็ไม่ได้เคยให้การดูแลในจุดนั้นหรือแม้แต่ไม่เคยพูดอะไรก็ตามให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจจังเลยในความเป็นผู้หญิงอย่างเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็บั่นทอนความรัก
แล้วก็ หลังจากที่แบบเรารู้สึกว่า ชีวิตคู่มันเริ่มแบบเปลี่ยนแล้วอะค่ะ
ค่ะ
คืออย่างเรื่องความสัมพันธ์ที่เป็น relation
อืม อืมๆๆของสามีภรรยาค่ะ
ของสามีภรรยา ก็คือหายไปเลย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราแต่งงานกันกี่ปีแล้วคะตอนช่วงเวลานั้น
ตอนนั้นแต่งงานประมาณ2 ปีแล้วค่ะ
อืมซึ่งเอาจริงมันก็ยังเป็นช่วงระยะเวลาที่สั้นนะกับการใช้ชีวิตคู่เนาะค่ะ
สั้นค่ะ ใช่ค่ะสั้นมากก็จนประมาณ ปลายปี66ค่ะ
ค่ะ
เราไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันอันนี้มันชัดเจนมากว่าการที่แบบเราไปเที่ยวด้วยกันน่ะ เขาก็จะแบบมีสแนปภาพ
อืม
ถ่ายแต่เขาไม่ค่อยถ่ายเรานะคะ
ค่ะค่ะ
ไม่ค่อยถ่ายเรา
อืม
เซนส์หนูมันบอกว่ากำลังส่งรูปไปให้ใครคนหนึ่ง
อืม
คือ feel ที่เขา enjoy กับเราอ่ะ ไม่มีเลย
ถ่ายภาพคู่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ มีแต่หนูถ่ายเซลฟี่
ซึ่งแปลกเนาะ
เวลาเดินแล้วเดินก็คือจะแบบเดินห่างกันเลย
ห่างกันอืมๆค่ะ
ไม่ได้จับมือไม่ได้แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆๆค่ะ
ก็เลยคิดว่าแบบเอ้ย มันไม่ใช่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมีอะไรสักอย่างล่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จน ปลายปี66ค่ะวันนั้นก็ เป็นวันเกิดของหนู วันนั้นเนี่ยก็คือแบบ ปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง happy birthday สั่งเค้กมานู่นนี่นั่น หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ7วันน่ะ ก็ไปหย่ากัน
7วันหลังวันเกิดไปหย่าเกิดอะไรขึ้นคะ
ช่วงนั้นน่ะพอหลังจากวันเกิดเราอะค่ะพอดีครอบครัวเขาอะก็ขึ้นมาจากต่างจังหวัด แล้วก็เหมือนชวนไปทานข้าวกันอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยหนูก็ไม่ไปเพราะว่าต้องเล่าย้อนไปว่าช่วงทริปญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีน้องสาวเขาไปด้วย
อืม
ซึ่งมันเหมือนเราไปกัน3คน
ค่ะ
แล้วเราก็เริ่มมีคอนฟ lict กับน้องสาวเขาตั้งแต่ทริปญี่ปุ่น
อื ม
ที่ ในเรื่องของแบบ ความใส่ใจแบบ
ค่ะ
ทำไมเธอแบบไม่สนใจฉันเลยเธอสนใจแต่น้องสาวเธอมันทะเลาะกั
อาๆอยู่แล้วในมุมนี้
นเงี้ยมาเรื่อยๆแล้วก็กุ่นๆกันมา ซึ่งคือเหมือนเขาก็ไปทานข้าวกับครอบครัวแต่เราบอกว่าเราขอตัวว่าเราไม่ไป
ค่ะ
พอหลังจากวันนั้นเนี่ยทะเลาะกันหนัก มากๆหนักจนที่แบบเหมือนมันมีเรื่องทะเลาะกัน
อืม
ในบทสนทนาเนี้ยมันจะมีเรื่องครอบครัว
ค่ะ
ของเขา
ค่ะๆค่ะๆมันเปราะบางนะ
แล้วก็ครอบครัวเราด้วย มันเปราะบางมาก
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าตั้งแต่แต่งงานกับเขามาเป็น10ปีเนี่ย อันนี้หนูบอกเลยว่าครอบครัวห่างเหิน
ครอบครัวเขาหรือเรา
ครอบครัวเราค่ะ น้องชาย
ทำไมอะ ทำไมอะคะ
มันเหมือนแบบชีวิตหนูแบบ คือ ถ้าหนูจะไป ไหนสักที่หนึ่งหรืออะไรเงี้ย ก็จะทะเลาะกัน
อืม หนูจะไปเยี่ยมครอบครัวตัวเองก็ไม่ได้เหรอคะ
เหมือนแบบเราจะพาแบบแม่ไปเที่ยว
อ้าวทำไมอะเออๆสามีไม่ชอบ
บ้างอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกแบบเราไม่กล้าบอกเขาว่าเราจะพาแม่กับน้องไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ย
เหตุผลคืออะไรอะคะ
คือเขาก็จะแบบออกจากบ้านอีกแล้วนะ
แล้ว
ออกไปเที่ยวอีกแล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะ
ก็เราทำงานหนักอะ
มันเป็นเหตุผลที่แบบ
ค่ะ
คือเราก็ไม่เข้าใจว่า ในขณะที่ครอบครัวของคุณอะเวลาจะไปไหนมาไหนหรือจะอะไรก็แล้วแต่เราอะเต็มที่เลย
อืม ค่ะเราก็ยอมในเงื่อนไขนี้
ใช่
ห่างครอบครัวฉันก็ได้เพราะกลัวมีปัญหากับครอบครัวที่เราสร้างมา ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
คือก่อนหน้าที่จะถึงวันเกิดอะค่ะ ช่วงประมาณ 5-6 เดือนหลังเนี่ย เขาท้าหย่าตลอด
อืม
ในเวลาที่ทะเลาะกัน
อืม
เลิกกันดีกว่า
ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยเป็น
ไม่เคยค่ะ
อืมค่ะ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ ทำไม แต่งงานกันขนาดเนี้ยทำไมถึงแบบอยากจะหย่ากับเราจังเลย
อืม
ท้าหย่า ถ้าเธอเป็นอย่างเงี้ยเธอไปหย่ากับฉันก่อน
อืม
แล้วให้มันจบความสัมพันธ์ไปแล้วเธอจะไปไหนก็ไป
ค่ะ อืม
เป็นแบบนี้มาตลอดเรื่อยๆเวลาทะเลาะกัน
แล้วในวันนั้นทำไมถึงกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่แบบอ่ะป่ะอย่า
เขาพูดมาคำหนึ่งว่าเธอเป็นผู้หญิงประเภทไหนที่แบบผู้ชายเขาอยากจะหย่าขนาดนี้แล้วอะ เธอยังไม่ไปหย่าเธอมีศักดิ์ศรีหรือเปล่า
โอ้โฮ
โอ้โหเป็นประโยคที่ไม่รักกันแล้วเลยนะ5-6 เดือนชวนหย่ามาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
วันนั้นประโยคนี้ประโยคเดียวจะทำให้เรารู้สึกว่า
พอแล้ว
อืม ค่ะ
แล้ววันนั้นก็คือหนีไปนอนคอนโดที่เพื่อนคอนโดเพื่อน
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วแบบ เขาก็เลยโทรมาว่า 8:30 เจอกันที่เขตเขาก็ไลน์มา
ค่ะ
เมื่อไหร่จะถึง
อืม
มาสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ดูรีบร้อนจัง
รีบร้อนมากรออยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็โทรไปหาแม่โทรหาแม่หนูอะค่ะถามว่าแบบ จะหย่าไหม
อืม
จะหย่าไหม คือโทรบอกแบบเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่หนูก็เลยแบบโทรมาว่า
ค่ะ
คิดดีๆนะแม่ว่ามันแบบแปลก
ดูเหมือนอยากหย่าจังเลย
อืม
ๆคือหลังหย่าเนี่ย เหมือนยังอยู่กินกันแบบเหมือนสามีภรรยาทุก
อืม
ก็ยังอยู่ด้วยกันปกติ
อย่าง
ค่ะ
คือหนูว่าไล่เขาให้ไปนอนอีกห้องนึง
อืม
พอนอนได้2 วันกลับมานอนกับเรา
อืม
แต่คือความรู้สึกตอนนั้นน่ะมันรู้สึกแบบ เฮ้ยหย่าทำไมอะ
อืม
หย่าแล้วแบบแล้วยังมาอยู่กินกันอย่างเงี้ยคือมันหมายความว่าไงคือหนูสับสนมากนะตอนนั้นทีนี้หลังหย่าค่ะได้1
ค่ะ
อาทิตย์ เขาก็ เก็บเสื้อผ้าหายไปไหนไม่รู้ค่ะ3 วัน
อืม
อยู่กันมา10 ปีอะเวลาไปเที่ยวที่ไหนอะไม่เคยเก็บเสื้อผ้าเองเลย
อ๋อเป็นเราเก็บให้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่พอหลังหย่าปุ๊บเก็บเสื้อผ้าเอง
อืม
พับเองทุกอย่าง แล้วก็บอกว่าจะไปนอนที่บ้านน้องสาว
ค่ะ
หนูก็คิดในใจแบบ อยู่กันมา10 ปีไม่เคยไปนอนบ้านน้องสาวเลย
อืม
วันนั้นก็เลยแบบให้ไลน์แมนนะ
ไปเฝ้าดู
ไปเฝ้าที่บ้าน
อืม
แล้วก็สิ่งที่คิดคือ ไม่เจอรถจอดอยู่ที่บ้าน
อย่างที่คิด
อย่างที่คิด หนูคิดแล้วว่า เราพลาดแล้วแหละ
อืม
เราตัดสินใจพลาดแล้ว
เพราะหนูคิดว่าการหย่าของหนูทำให้การไปมีคนอื่นของเขา สะดวกมากขึ้น ทันใจ
น่าจะประมาณนั้น
แล้วหนูมาเจอคำตอบไหมล่ะคะว่าไอ้สิ่งที่เขาพยายามจะเร่งรัดการหย่าเหลือเกิน
ค่ะ
เหตุผลคือ
ก็หลังจากอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมคะเขาหายไปแบบนี้ประมาณ2อาทิตย์
ค่ะ
หมายถึงว่าอาทิตย์แรกเนี่ยหายไปละครั้งหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นอีกเดือนหนึ่งอะค่ะ หนูก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่ละ หนูก็เลยตัดสินใจ นั่งนึกรหัส มือถือเขา
อืม
ซึ่งเขาอะเคยบอกเรา
ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนที่จะแต่งงานกัน แต่หลังจากนั้นอะ เราให้เกียรติเขาตลอดเราไม่เคยเช็ค
ค่ะค่ะ
โทรศัพท์เลยแต่ทุกครั้งที่อยู่บ้านโทรศัพท์เขาจะคว่ำหน้าแบบนี้มา2ปี
อืม นี่ก็สัญญาณเหมือนกันนะ
สัญญาณค่ะ
ค่ะ
แต่พอบางทีหนูแบบเอาโทรศัพท์เขาแล้วก็หงายขึ้นน่ะเขาก็จะมาคว่ำลงเหมือนเดิม
อืมค่ะ
เราพยายามสังเกต อะไรบางอย่างของเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตอนนั้นพยายามหา password จำได้ไหมคะ
password จำได้ค่ะเหมือนแบบ
โอ้โฮเก่งอะ
เทวดาฟ้าเป็นใจค่ะ
ค่ะ
พอกดเข้าไปปุ้มมันเด้งหน้าไลน์ขึ้นมาเลยค่ะที่คุยค้างเอาไว้กับผู้หญิงคนนี้
อืม
ประโยคแรกที่เราเห็นนะคือเขาพิมพ์ประมาณว่า วันนี้เล่านิทานอะไรให้จิ๋วฟัง
อืม ค่ะ
ค่ะ วันนี้แบบ วันนี้กินอะไรบ้างจิ๋วกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่เข้าใจว่าแบบจิ๋วคือใครอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าแบบเป็นชื่อผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า
อืม
โหยตอนนั้นมันใจเต้นมากค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดคือใช้เวลาแบบ ในระหว่างที่เขาอาบน้ำอะค่ะ5 นาทีเนี่ยหนูสามารถ ถ่ายรูปหลักฐานทุกอย่าง ประมาณเกือบ40ภาพ
โอ้โฮหนูก็ skill เลิศนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะๆ
ถ่าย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 ดันไปจนสุด
เขาคุย
จนถึงตั้งแต่เดือนกุมภาต้นปีที่ผ่านมา
อืม อ๋อแปลว่าเขาคุยกันมานาน
นานมากค่ะ
ค่ะ
คือคืนนั้นนอนไม่หลับเลยอะแล้วเขาก็นอนอยู่ข้างๆก็ถามว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเธอเป็นอะไรไหมเธอแปลกๆหนูก็แบบข่มอะค่ะคือข่มเอาไว้ว่าแบบ มันเจ็บปวดอะ
อย่าพึ่ง <chuckles>
ฮึบเอาไว้อะค่ะจนอีกวันนึงพอดีแบบเพื่อนก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะหลายๆคนก็
โอเค
ใช้วิธีการ connect
อืม
ผ่าน iPad
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นอีกวันหนึ่งอะค่ะที่เราเจอคือ เราเห็นผลอัลตราซาวด์
อ๋อเพราะนั้นจิ๋วก็คือลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราเห็นผลอัลตราซาวด์ว่า อายุครรภ์23 วีคละ
อืม
ก็ถ้าย้อนกลับไปก็คือตั้งครรภ์ได้5 เดือน
ค่ะๆ
ค่ะ แล้วมันเหมือนตอนนั้นหนูแบบ มันโลกมันพังเลยอะค่ะ
แต่นั่นแหละ
อืม
พังไม่พังก็หย่าแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะมันเหมือนอกหักย้อนหลังอีกเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะเราก็ได้มีความหวังว่าการหย่าอาจจะเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบโกรธอะไรฉันมั้ง
อืม
และเนี่ยเราก็ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาอีกนี่นา
ใช่ค่ะ
หนูตั้งคำถามกับเขาไหมคะหลังจากที่เราเห็นแล้วเราว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง
วันนั้นอะ หนูโพสต์ Facebook
ค่ะ
ว่า ขอปิดหนังสือเล่มนี้ลง แล้วเขาว่าตกใจ เพราะเขาอะบอกว่าหลังจากที่เราไปหย่ากันอะห้ามพูดกับใคร ห้ามบอกใครว่าเราหย่ากัน
อืม เหรอคะ
เพราะว่าเพื่อนทุกคนเนี่ยมันคือเป็นเพื่อนที่อยู่ในแวดวงการเดียวกัน
อืม อา ค่ะ คือหย่านะแต่ก็ยังไม่อยากเสียภาพ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าแบบเราจะหย่าทำไมอะหย่าไปแล้วมันจะต้องแบบมีความแบบความลับ
อืมๆ ค่ะค่ะ
ทำไมกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อะพอหนูโพสต์แบบนั้นปั๊บยังไงบ้าง
เขาก็เลยไลน์มาว่า ในสิ่งที่ฉันเคยพูดอะ ว่าไม่ให้บอกใครอะณวันเนี้ยเธอทำลายมันแล้ว หนูก็เลยพูดกับเขาว่า สิ่งที่มันทำลายมันทำลายตั้งแต่ใบหย่าแล้ว
อืม
แล้ววันเนี้ย เธอกับฉัน ก็จบกันแล้วเขาก็ถามจบเรื่องอะไรยังไง
<chuckles> ยังถามอีกนะ
ใช่ค่ะหนูก็เลยส่ง ใบที่เป็นอันผลอัลตราซาวด์ส่งไปในไลน์ แล้วเขาก็บอกว่า เธอให้ใครแฮ็กไลน์ฉัน
อืม ค่ะ
ทุกวันเนี้ยเขาก็คงคิดว่า มีคนแฮ็กไลน์เขา
อืม
แต่จริงไม่มีใครแฮ็กค่ะ
ค่ะ
เป็นหนูเนี่ยแหละที่เข้าไปเอง
ใช่ค่ะเขาไม่อธิบายแต่กลายเป็นว่าหนูผิด ที่หนูสั่งให้ใครก็ตามไป hack LINE เขา
ใช่
แต่เขาไม่อธิบายนี่คะว่าอัลตราซาวด์นั่นคืออะไร
เขาไม่มีคำพูดไหนอธิบายให้หนูฟังเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ขอโทษไหม
ไม่ค่ะ ไม่ขอโทษ
ค่ะ
แล้วก็ จนหนูก็หนีไปอยู่กับน้องสาวที่ต่างจังหวัดประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะ พอกลับมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยเล่าว่า ผู้หญิงคนนี้คือ เด็กฝึกงาน ที่ทำงาน
ในบริษัท
ที่บริษัท
อืม
แล้วก็ตอนเนี้ยก็คือเหมือนแบบต้องคือเขาก็เลยแบบพอท้องปุ๊บอะค่ะ ก็ไม่อยากให้ใครรู้เลย แต่เอาจริงๆอะเพื่อนทุกคนอะทราบหมดเลย
อ้าว แล้วรู้มาจากอะไรอะคะ
เขารู้มาตั้งแต่ที่ แอบกิ๊กกิ๊กกักกักกัน ตั้งแต่แรกๆเลย
อืมๆ
แต่ทุกคนนะบอกว่า ไม่กล้าพูดอ่ะเดี๋ยวจะหาว่า เหมือนสุดท้ายแล้วทานอาหารสุนัขอะไรอย่างเงี้ย
อาใช่ค่ะเดี๋ยวกลัวครอบครัวเขาแตกแยกหรือว่ากลับไปคืนดีกันอืม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าในภาพเนี่ยก็คือทุกคนทราบว่าแบบเราอ่ะเป็นคนรักสามีมากๆทำอาหารให้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแลทุกอย่างหัวจรดเท้าอะไรเงี้ยคือทุกคนรู้ว่าแบบเรารักเขามากอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่กล้าบอกเรา
เจ็บสองเด้งเนอะไม่รู้เหมือนกันพี่ยังมีความรู้สึกว่าเจ็บที่สามีนอกใจส่วนหนึ่งเจ็บที่เพื่อนๆรู้หมดเลยเพื่อนไม่สะกิดบอกฉันสักนิดเพียงเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวฉันก็ต้องไปกินอาหารหมา
ค่ะ ใช่
จริงๆขอให้เป็นหมาที่รักเพื่อนสักนิดก็ดีนะคะเพราะเรื่องแบบเนี้ยตอนนี้มันเลยเจ็บไปหมดอะ
ค่ะ
ทั้งคนรอบตัวเห็นฉันเป็นตัวตลกเหรอหรือแม้กระทั่งสามีที่คิดว่าฉันเป็นคนหลอกง่ายไม่เป็นไรหรอกถ้าปิดเอาไว้แต่จริงๆอะจะว่าไปสามีใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้โดยตลอดนะ อย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใครและคิดว่าโลกไม่รู้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คิดว่าเขาปิดโลกใบ
ค่ะ
แต่ความจริงเขารู้กันทั้งโลกแล้วนะ
นี้ได้ ถูกต้องใช่ค่ะหลังจากการคุยกันในวันนั้น
ใช่
หนูรู้สึกปลดล็อกบ้างไหมใช้คำว่าปลดล็อกบ้าง
มันเหมือนณ moment นั้นนะคะคือเรารู้แล้วว่า
ค่ะ
เขาไม่ได้เลือกเรา
อืม
เขาเลือกที่จะรับผิดชอบ ลูกของเขาแล้วก็ผู้หญิงคนนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าให้ย้อนกลับไปอะณวันนั้นนะคะถ้าเกิดเขาเลือกเราอะหนูก็ไม่เอา
อืม
หนูรู้สึกว่าเจ็บครั้งเดียว แล้วเราต้องไปต่อเพียงแต่ว่าณวันนั้นอะมันเจ็บมาก
อืม
แล้วเราก็ยังแบบ ยัง move on ไม่ได้เพราะว่าแผล มันสดแล้วก็ใหม่มากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเข้าใจที่สุด
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากที่เรารู้ความจริงอะค่ะคือหนูก็มาทราบว่าผู้หญิงคนนี้ ตามโซเชียลหนูทุกช่องทาง
อืม
Facebook IG TikTok
เขารู้ทั้งรู้
เขารู้มาตลอด
ค่ะตอนนี้สภาวะจิตใจของหนูเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นมากค่ะหนูล้มลุกคลุกคลานแบบประมาณปีหนึ่งเต็มๆกว่าที่จะกลับมาทำงานในแวดวงที่เราเคยทำอะค่ะ
อื ม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหนูแค่รู้สึกว่ามันมีเรื่องบ้านเนี่ยค่ะที่มันไม่ถูกเคลียร์กัน
ค่ะค่ะ
หนูก็เลยตัดสินใจ ฟ้องเขา
อืม
ฟ้องแล้วก็ ทางฟ้องชูด้วย
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ยังเคลียร์กันไม่ได้ยังเคลียร์กันไม่จบ แล้วล่าสุดเนี่ยเขาก็กลับมาซื้อบ้าน เขาก็กลับมาซื้อบ้านในโครงการเดียวกัน
อืม
แล้วก็ห่างจากบ้านเราไปแค่3หลัง
เพื่อ เขาจะอยู่กับผู้หญิงคนนั้น
ใช่ค่ะก็
ในหมู่บ้านเดียวกับเรา
ใช่ ทุกวันนี้เวลาแบบจอดรถหน้าบ้านอย่างเงี้ยแล้วเราเปิดประตูบ้านเอารถเข้าบ้านเราก็จะเห็นหลังคาที่จอดรถบ้านเขาทุกวัน
น้องว่ามันเป็นความตั้งใจหรือเปล่า
วันที่ไปไกล่เกลี่ยกันที่ศาลค่ะหนูถามเขาต่อหน้าศาลว่าการที่เธอมาซื้อบ้านโดยห่างจากบ้านฉันไปแค่3หลังเนี่ยเธอคิดอะไรอยู่
อืม
เขาบอกเขาไม่ได้คิดอะไรเลยมันเป็นความชอบส่วนตัว
อืม ถ้างั้น น้องต้องทำให้เวลาทำให้หนูชินให้ได้ก็แค่คนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ค่ะ
จ้ะเข้าใจว่ามันเจ็บ แต่เชื่อเถอะวันหนึ่งวันนี้มันเป็นเรื่องเศร้าอะค่ะวันหนึ่งจะกลายเป็นแค่เรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
และเล่าขำๆด้วยว่า อยากอยู่ใกล้ฉันมากสินะ
ค่ะ
ขนาดมีคนใหม่ไปยังอยากเห็นหลังคาบ้านฉันเลยเหรอ เรื่องเดียวกัน มองให้เราสบายใจที่สุดค่ะ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวมองไปเดี๋ยวหนูจะบั่นทอนตัวเอง
อืม
วันนี้หนูมานั่งตรงนี้ มีอะไรที่อยาก ฝาก
ค่ะ
หรือเตือนเป็นพิเศษสำหรับ ใครๆที่ดูกันอยู่ตอนนี้
ค่ะก็ ในเวลาที่เราถือทะเบียนสมรสอยู่อะค่ะ
ค่ะ
เรามักจะไม่ได้ใช้มันคือทะเบียนสมรสเนี่ยอยู่กันมา10 ปีอะมันก็จะวางอยู่ในตู้แบบนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ทีเนี้ย วันหนึ่งที่เราแบบ ไม่ไต่ตอง หรือไม่แบบไม่เช็คคือถ้าณวันเนี้ยทะเบียนสมรสหนูยังอยู่อะ หนูก็คือชนะแบบใสสะอาด แล้วหนูต้องได้ในสิ่งที่เราควรจะต้องได้ในขณะที่ เรารู้สึกว่าเราแบบ เราถือทะเบียนสมรสแล้วคุณแบบ เป็นชู้กันมาประมาณ3 ปีอย่างเงี้ย
อืม
เรามาเจอแบบเนี้ยเรารู้สึกแบบ มันแย่มากๆอะค่ะ อยากจะให้ทุกคนแบบก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าใช้อารมณ์
อืม
เราก็ต้องคิดแบบคิดดีๆว่า พอมันทำไปแล้วมันเรียกอะไรกลับมายากมาก
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตอนเริ่มรักหรือตอนเลิกรักก็ตาม
ใช่ค่ะ
บางคนชอบพูดว่าทะเบียนสมรสเป็นกระดาษแผ่นเดียวแต่กระดาษแผ่นเดียวนี้มันก็ยังสามารถที่จะปกป้อง สิทธิและศักดิ์ศรีของผู้หญิงคนหนึ่งได้เช่นกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้พี่หวังแค่ว่าเมื่อทุกอย่างมันทำไปแล้ว เราก็แค่เรียนรู้ บอกต่อ
ค่ะ
แต่น้องต้องอยู่กับปัจจุบัน
ค่ะ
และจงภาคภูมิใจเสมอคุณค่าของเราอยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่เขาจะเลือกหรือไม่เลือก
ค่ะ
และสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมออะค่ะ
นะคะ
ค่ะ
มันเมื่อไหร่ก็ตามที่คนที่ไม่รักเราไปไกลๆจากชีวิตเราได้ เราจะดีขึ้นเนาะ
แต่นี้ไปไม่ไกลเลย
ไม่เป็นไรน้องก็แค่คนเพื่อนร่วมบ้านในหมู่บ้านค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และวันหนึ่งหนูจะเห็นเขาเป็นแค่คนคนหนึ่งที่โห คิดว่าโลกใบนี้หลอกง่ายเนาะ
อืม
เท่านั้นเอง คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำคลิกคาเฟ่ซอยสุขุมวิท 49/13